ถ้าสมมติว่าลูกนั้นผลักดันแล้วมันเกิดสำเร็จ
อืม
แล้ววันหนึ่งคนในครอบครัวของเรา
ครับ
อาจจะเป็นพี่น้องหรือถ้าแรงกว่านั้นโทษทีลูก
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
ทำแล้วพอเราเห็นปุ๊บแน่นอนพ่อแม่ต้องอะไรสักอย่างแล้วเขาหันมาบอกเราว่าก็ศักดิ์ศรีความเป็นคนเท่าเทียมกันอาชีพเท่าเทียมกันถูกต้องตามกฎหมายเขาผิดอะไร
อืม อืมอืมอืม อืมอืม อ่าฮะคือเออแต่ว่าเอาอย่างนี้ละกันเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าคือผมเองก็มีแฟนเก่าที่ที่คบกันมาสักพักใหญ่ๆตัวเขาเองเนี่ยก็ทั้งทั้งขายขายคอนเทนต์เป็นหนังโป๊มาก่อนหรือว่าก็ยังทำอยู่ก็มีก็มีเราก็เราก็คบกันเหมือนเหมือนผู้ใหญ่คบกันปกติโอเคนี่นี่เป็นงานหรือนี่เป็นอะไรที่เขาชื่นชอบเป็นรสนิยมนะครับคือเอ่อสำหรับผมก็คงคงมองได้ประมาณอย่างนั้นส่วนเรื่องถ้าจะมองว่าเป็นลูกเป็นอะไรเนี่ยคือผมก็ยืนยันเหมือนเหมือนเหมือนเดิมว่าหน้าที่เราในวัยที่เรามีลูกและลูกเราเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่พอที่จะที่ที่อยู่ในวัยที่อายุสิบแปดแล้วจะเราจะเลือกได้ว่าจะทำงานเป็นคอนเทนต์แบบนั้นเนี่ยเราเราก็ต้องมองว่าเราปูพื้นฐานไว้ให้เขาดีพอที่เขาจะมีสิทธิ์ตัดสินใจแล้วหรือยังเขารู้จักวิธีการป้องกันตัวเองรู้รู้จักวิธีการแบบเลือกคิดออกมาไต่ตองดีแล้วหรือว่ามันเป็นเชิงรสนิยมหรือหรือว่ายังไงคือด้วยด้วยเหตุและผลเนี่ยเราเองในฐานะผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองเราควรที่จะต้องมีหน้าที่ที่จะทั้งสอนและแนะนำให้ให้เขามีสิทธิ์คิดได้เองแล้วเมื่อเขารู้สึกว่าเขามีสิทธิ์คิดได้เองแล้วว่าเนี่ยคือทางเดินที่เขาเลือกมันก็ย่อมจะเป็นสิทธิ์ของเขา